ภาษาจีนคำว่าฟัน what is the teeth หยาหยาหยาพินีนพินีน ya ya หยาอมอชื่อหยาอี I am dentist ฉันคือหมอฟันหยาอีแปลว่าหมอฟันหมอชื่อหยาอ, <Yeah. S 1> อีปวดฟัน ปวดฟาร์มปวดฟาร์ม is to eight to e i g h และวนมปวดฟารยาทงยาไม่ชวนช eight right to i g h t ยาทง oh y o ยาทงยาทงทง is mean เพน yeah เพน what is ปวดหัว headache headache ปวทงปวทงปวทงปวดปทง is เพน ปวดท้อง stomach ache ทุจริงตู้จืดตู้จืดตู้จืจท้องตู้จื is mean stomach what is the uh, diarrhea ตู้ลาทูจืลาตูจ้จืลาตูจ mean, uh, าต้จื is mean อ่าลาตู้จื is ท้องเสีย diarrhea อืมเสียวฟันเวลากินกินน้ำอะไรแบบนี้มันก็จะต่างจากปวดฟันใช่ไหมอืมอยาชืเมียนกัน 牙齿敏感，น感，ั感 is like the sensitive. yeah sensitive. next next will be the gum bleeding. อ่าถ้ามีเลือดออกที่เหงือกมีเลือดออกที่เหงือก gum bleeding what is this? ยาหงชู血ยาหงชูยางชู血血血 is blood 血 is blood ยาหงชู血 how to say blood in Thai เลือดเลือดอ่าโอเค next will be the having bad bad breath อ่ามีกลิ่นปากมีกลิ่นปาก bad breath o 口臭口口臭口臭你你有口臭吗我有过没有没有口臭แปลว่ามีกลิ่นปากอ่าเมื่อกีกอ้ถามหนีแปลว่า เขาแปล,แป,ลแปลว่าเธอหนีโยเธอมีโขโช oh. กินปากมาแปลว่าไม่ oh. อะเหมยโยเหมยโยก็คือไม่มีโยคือมีโย is have <Yeah. S 1> อาถอนฟันภาษาจีนคือ tooth pulling ภาษาจีนภาษาจีน is 我想ย牙 我想ฉันเสียง is want อยากป้าอย่าป้าอย่าป้าอย่า is mean tooth pulling ป uh. ้าอยาก็ค uh. ือถอนฟันเสียงป้อย่าฉันต้องการถอนฟันเสียงป้อย่าฉันต้องการถอนฟัน I want to อยากจะถ้าอยากจะทำความสะอาดฟันแบบขูดหินปูนอย่างเงี้ย tooth cleaning What? To 我 tooth c ยา a n i n g 我想洗牙我 <Yeah. S 1> 想洗牙啊我想洗牙啊我闪洗牙洗牙ทำความสะอาดฟัน<嗯> uh, how different with tooth brushing 刷牙刷 a is tooth brushing อืม if I want to say อ uh, you should อ uh, brush your teeth every day อื mm. how 你需要每天刷牙。你เธอ需要你ช需要ก็ค<你>ือควรจะชุ每天每天 is every day ทุกวัน刷牙刷牙 is tooth brushing แปรงฟันเออ你需要需要每,每天刷 ยา你需要每天刷牙嗯嗯มอืมสอง个ส个 How to say two times per day 两 two times per day 两呃两次一天两次一天嗯两次两 two two 啊次是 times two is time t o o t f e e l i n g อุดฟันอุดฟัน t o o f e e l i n g what is this ปูหยาปูหยาปูหยาอืมไปก่อนอ่าอ <Yeah. S 2> ีกสิ่งแล้ยาปู ah, ี你有补牙？补牙？y e s 你เธอ有 have แปลว่ามีปูหยามีฟันที่อุดอ่าทู h ว h i t ชนิ่งอ่าทู h ว h i t ชนิ่งฟอกสีฟัน What is this？ yàm chỉ mì, yàm chỉ mĩ bạch, yàm chỉ mĩ bạch, yàm chỉ, um, à, mĩ is white, yeah, à, oh, so <coughs> yeah. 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 is pretty, mĩ, à, mĩ, so of course you need whitening, so the teeth need to be ah. pretty white. yàm chỉ may bai. Just that's all, that's all, ah, well, how long you? Want? <laughs> yeah. วอรเยายาชื่อเมย์เมย์ไปอ่าฉันอยากจะฟอกสีฟันวอย์เยายาชื <S <S ่อเมย์ไปอืมว่าดัาจียยาเจียยาอ่าเจียยาเจียเออคําว่าฟันปลอม